สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ HR Auto Review ช่องสำหรับคนรักรถตัวจริงที่เรานำเสนอรีวิวเจาะลึกมีสไตล์และเต็มไปด้วยพลังจากรถทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามกดเลยตอนนี้ และอย่าลืมเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา หยุดเล็กน้อย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถกระบะที่กำลังสร้างกระแสแรงอย่างต่อเนื่อง รถที่ผสานพลังเทคโนโลยีและดีไซน์ไว้อย่างลงตัว นี่คือ Great Wall Poer หรือในบางตลาดเรียกว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม พี Series รถกระบะจากจีนที่มาพร้อมความมั่นใจ และพร้อมท้าชนกับคู่แข่งระดับโลก ขีดขีดขีด Section หนึ่ง เครื่องยนต์และสมรรถนะ Great Wall Poer มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่น จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ขับขี่ลื่นไหล แต่ยังคงความแรงไว้ครบถ้วน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเลือกได้พร้อมฟีเจอร์ควบคุมการลงทางชัน และโหมดการขับขี่หลากหลายเหมาะทั้งในเมืองและออฟโรด ขีดขีดขีด Section สอง ดีไซน์ภายนอก Poer ไม่ได้มีดีแค่สมรรถนะ แต่มันดูดีด้วย กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบเส้นสายรอบคันดูแข็งแรงและทันสมัย ล้ออัลลอยซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงที่พอดีทำให้รถกระบะคันนี้ดูโดดเด่นทั้งบนถนนและทางลุย ขีดขีดขีด Section สาม ภายในและความสะดวกสบาย เข้ามาภายในแล้วคุณอาจลืมไปเลยว่านี่คือรถกระบะ Poer มีห้องโดยสารหรูหราแบบ เอส ยู วี เบาะหนังแท้หน้าจอแสดงผลดิจิทัลและจอสัมผัส เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมระบบสตาร์ทด้วยปุ่มระบบแอร์อัตโนมัติไฟในห้องโดยสารแบบ ambient และเบาะคนขับปรับไฟฟ้า ความสะดวกสบายจัดเต็ม ขีดขีดขีด Section สี่ เทคโนโลยีและความปลอดภัย และนี่คือจุดที่ Poer น่าประทับใจที่สุด ด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นเบรกอัตโนมัติ เตือนออกนอกเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงระบบเตือนขณะถอย เซ็นเซอร์รอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีสามารถอยู่ร่วมกันได้ ขีดขีดขีด Section ห้า การใช้งานและอรรถประโยชน์ กระบะท้ายกว้างและใช้งานได้จริง รองรับน้ำหนักได้ดีมีจุดยึดสัมภาระหอลายจุดและสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้ เช่น roll bar bed liner หรือฝาปิดท้าย จะบรรทุกอุปกรณ์ทำงานหรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์ก็ไม่มีปัญหา และด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดี พร้อมความสามารถในการลากจูง Poer คันนี้พร้อมลุย ขีดขีดขีด Section หก ราคาและความคุ้มค่า ในหลายประเทศ Poer มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทแล้วแต่รุ่น เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแบบสุดๆ ขีดขีดขีด O U T R O Great Wall Poer ไม่ใช่แค่รถกระบะน้องใหม่ แต่มันคือการประกาศว่าตลาดรถกระบะกำลังเปลี่ยนไป ผสานความแรงความหรูและความชาญฉลาดไว้ในคันเดียว ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตาม HR Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆก่อนใคร รถใหม่ทุกสัปดาห์ความจริงที่คุณไว้ใจได้ ที่นี่เท่านั้น หยุดเล็กน้อย ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นี่คือ HR Auto Review